สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวงแล้วย้อนดูตัว ราศีมังกร ราศีกุมภ์ ราศีมีน และราศีเมษ บูชาเรียกทรัพย์ คลิปนี้นะคะ แอดมินจะพาทุกท่านมาร่วมดูนะคะ ว่าสิ่งที่ 4 ราศีนี้ควรหามาบูชา ซึ่งจะส่งผลต่อความเปลี่ยนแปลงในชีวิตให้สูงขึ้น ดีขึ้น บูชาแล้วเรียกทรัพย์ ปี 2563 นี้ ถือว่าเป็นปีทองแห่งการเริ่มต้นใหม่นะคะ หลายคนถือว่าเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงของชีวิตไปในทางที่ดีและก็ไม่ดี ซึ่งโชคชะตาราศีนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แล้วแต่ว่านับถือหรือศรัทธาหรือเปล่า นั่นก็อยู่ที่ตัวเราเองนะคะ คลิปนี้แอดมินจะขอรวบรวมสิ่งของบูชาของทั้ง 4 ราศีนี้ มาให้เพื่อนๆได้รู้กันว่า ราศีไหนควรบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด ถึงจะสมดุลกับราศีของตัวเอง มาตามชมกันเลยนะคะ ราศีแรกคือ ราศีมังกร เป็นปีที่ต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีนะคะ มันมีหลายเรื่องที่เป็นโอกาส แล้วก็มีหลายเรื่องที่เป็นวิกฤตเข้ามาให้ตัดสินใจอยู่หลายครั้ง เนื่องด้วยดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในเรื่องของงาน ช่วงครึ่งปีแรกก็แปลว่าจะดีในเรื่องของการงาน มีงานเข้ามาเพิ่มขึ้น มีโอกาสได้แสดงฝีมือ มีความสามารถต่างๆเพิ่มมากขึ้น เรื่องงานก็จะดีขึ้น ส่วนครึ่งปีหลังไปแล้ว ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ตำแหน่งลาภะแปลว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริม มีโชคลาภจากเพื่อน ก็แปลได้ว่าตลอดทั้งปี เรื่องงานจะดี มีโชคเข้ามา ราศีมังกรมีเกณฑ์ได้เงินอย่างแน่นอนนะคะ ดาวพฤหัสบดีคือโอกาสหรือสิ่งที่ฟ้าช่วย แต่ดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรนั้น โคจรเข้าสู่ตำแหน่งวินาศ แปลว่าชาวราศีมังกรในปี 63 นี้ มีโอกาสที่จะหงุดหงิดอารมณ์เสียง่าย อยากอยู่เงียบๆ อยากเก็บตัว อยากอยู่ในพื้นที่ส่วนตัว ไม่ค่อยฟังใคร สิ่งเหล่านี้ต่างหาก มันจะทำให้เราพลาดโอกาสทางการเงินที่จะเข้ามา ก็ต้องใจเย็นๆ บางสิ่งยังต้องฝืนใจอยู่บ้างนะคะ ราศีมังกรได้เงินแน่นอนที่จะเข้ามานะคะ แต่เนื่องด้วยดาวราหูโคจรไปอยู่ในมุมของปัตตนิ แปลว่าเงินนั้นจะต้องเอาไปลงทุนแบ่งปันผลประโยชน์ เงินไปต่อเงินนั่นเอง ใครที่มีโปรเจกต์อะไรอยู่แล้ว ก็สามารถทำได้นะคะ ลงทุนกับงานย่อมดีกว่า เพราะไม่เช่นนั้นแล้ว มีสิทธิ์ที่จะโดนคนยืม หรือเสียเงินโดยใช่เหตุ หรือเสียเงินจากการโดนโกง เป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเสียก็ต้องเสียไป ดังนั้นก็ควรจัดสรรการลงทุนให้ดีๆ โดยเฉพาะในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤศจิกายน เป็นช่วงที่มีดาวอังคารโคจรเข้ามาทับในราศีมังกร จะทำให้ชาวราศีมังกรคึกคักขยัน แต่ในมุมไม่ดีก็แปลว่าช่วงนั้นจะใจร้อนด้วย ก็ต้องฝืนอารมณ์ตัวเองพอสมควร สำหรับชาวราศีมังกรในปีนี้ เรื่องความรักนั้นต้องดูกันอีกยาว เนื่องด้วยมีดาวราหูมาเล็งดวงชะตาอยู่ แปลว่ามีโอกาสที่คนเก่าๆจะหวนคืนมาด้วยเหมือนกัน ชาวราศีมังกรในปี 63 จึงเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนกับคลุมเครือ ต้องบริหารความคิดบริหารการตัดสินใจให้ดีๆ ถ้าแบ่งการลงทุน ควบคุมอารมณ์ให้ใจเย็นๆ มันก็สามารถเป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งของท่านได้ค่ะ ของบูชาเรียกทรัพย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มงคลเสริมดวงในปี 63 ชาวราศีมังกรควรบูชาท้าวเวสสุวรรณ เน้นการเงินเรียกทรัพย์นะคะ มาต่อกันที่ราศีกุมค่ะ ในปี 63 นี้เป็นปีที่เรื่องการเงินค่อนข้างโดดเด่น ในช่วงปีนี้ยาวไปจนถึงวันที่ 6 ตุลาคม ดาวพฤหัสบดีเป็นเรื่องของการเงิน สำหรับชาวราศีมังกรนั้นโคจรเข้าตำแหน่งสุภะ แปลว่ามีโอกาสได้เงินเพิ่มมากขึ้น มีโอกาสได้เงินทางไกล หรือการลงทุนทางไกลต่างประเทศต่างชาติ จะให้ผลการตอบแทนที่ดี ร่วมทุนยังมีโอกาสได้ทำบุญมากขึ้น เป็นเรื่องที่ดีเลยนะคะสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงปีนี้ช่วงครึ่งปีหลัง หลังวันที่ 6 ตุลาคมเป็นต้นไป จะโดดเด่นในเรื่องของการงาน มีโอกาสพัฒนาดีขึ้น หรืออาจจะอยากทำธุรกิจของตัวเองก็ได้ ดาวราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกุมนั้น โคจรเข้าสู่ภพอริ อริคือความแตกต่าง เช่น มีความคิดแปลกๆแตกต่างมองโลกแหวกแนว หรือทำตัวกวนๆ ก็ต้องใจเย็นๆ อย่าไปกวนใครเขามากแล้วกันอีกมุมหนึ่ง ดาวเสาร์โคจรเข้าสู่ตำแหน่งลาภะของชาวราศีกุม ดาวเสาร์คืออสังหาริมทรัพย์คือที่ดินหรือตึก ตำแหน่งลาภะก็คือโชคลาภ แปลว่าชาวราศีกุมมีโอกาสได้ทรัพย์สินที่เป็นที่ดินเป็นอสังหาริมทรัพย์เข้ามาเพิ่ม ในส่วนของเรื่องความรักนั้นเริ่มดีแล้วนะคะ ดาวราหูมาโคจรเล็งดวงชะตา มีโอกาสโดนความรักที่หลอกลวง หลอกลวงแบบกว่าจะรู้ตัวก็สายไป ปี 2563 ไปแล้ว เป็นช่วงแห่งการฟื้นฟูจิตใจ เจอความรักครั้งใหม่ที่ดีขึ้น งานก็มีโอกาสขยับขยายเพิ่มมากขึ้นด้วย หลังจากที่มันมีความเสียหายแบบรุนแรงมาเกือบ 3 ปี ในปีนี้จะดีขึ้น โดยรวมแล้วถือเป็นราศีที่ดีมากเลยสำหรับในปี 2563 นี้ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มงคลเสริมดวงในปี 2563 ให้บูชาท้าวเวสสุวรรณ เน้นการเงินเรียกทรัพย์ค่ะ มาต่อกันที่ราศีมีนนะคะ ในปีนี้มีความท้าทายเกิดขึ้นเยอะอยู่เหมือนกัน อันเนื่องมาจากดาวประจำตัวของชาวราศีมีน คือดาวพฤหัสบดีที่ผ่านมาโคจรเข้าสู่ตำแหน่งมรณะ ดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นเรื่องของตัวเองสำหรับชาวราศีมีนและเป็นเรื่องของงานด้วย มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงาน การใช้ชีวิตเปลี่ยนแปลง วิธีคิดวิธีการทำงาน โดยในช่วงแรกต้นปีจนถึงเดือนเมษายน เป็นช่วงที่งานมีโอกาสที่จะต้องเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในงานเรื่องของการช่วยเหลือ การไปเป็นที่ปรึกษา การควบคุมวางแผนงานต่างๆ รวมถึงงานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศด้วย มีโอกาสได้เดินทางไกล ในช่วงต้นปีจนถึงเดือนเมษายน หรือต้องไปดูงานในต่างที่ต่างถิ่น เดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคมเป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงงานอีกแล้ว อาจจะต้องได้เริ่มงานโปรเจกต์ใหม่ๆ มีงานไหนใหม่ที่เป็นความท้าทายมาให้เราทำเพิ่ม เข้าสู่เดือนตุลาคมจนถึงปลายปี เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างชาติ งานที่ต้องเกี่ยวกับการเป็นที่ปรึกษา การวางแผนต่างๆอีกแล้ว ภาพรวมในเรื่องงานปี 63 ค่อนข้างจะซับซ้อนหลายขั้นตอนหน่อย แต่ก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ดวงการเงิน ชาวราศีมีนถือว่าดีมาก มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ การเงินที่เข้ามาจะถึงขั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตเลยก็ว่าได้ ก็คือในช่วงวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 6 พฤศจิกายน เพราะดาวอังคารโคจรเข้าสู่ตำแหน่งมหาอุด แปลว่าสูงส่ง ชาวราศีมีนมีโอกาสได้เงินที่เป็นเงินก้อนเข้ามาด้วย เรื่องความรักเป็นช่วงที่ดี มีโอกาสพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ โดยรวมราศีมีนในปี 63 นี้ จะเด่นเรื่องการเงินที่ได้เงินก้อน งานที่สร้างความสำเร็จได้ แต่มีความซับซ้อนหน่อยเท่านั้นเอง ในปีนี้ให้ชาวราศีมีนบูชาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เน้นการเงินเรียกทรัพย์นะคะ มาถึงราศีสุดท้ายค่ะ ชาวราศีเมษ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีแห่งการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ในการทำนายเรื่องราวในรายปีนั้น เราจะใช้ได้ใหญ่ๆก็คือดาวเสาร์และดาวพฤหัสเป็นหลัก โดยในปีนี้มีดาวหลายดวงทำมุมดีกับราศีเมษ ราศีเมษในปีนี้ดาวพฤหัสมาเล็งลัคนาในช่วงเดือนมกราคม และเว้นช่วงไประหว่างวันที่ 9 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 13 เมษายน ดาวพฤหัสจะกลับมาอีกทีในช่วงวันที่ 14 เมษายน อยู่ไปจนถึงวันที่ 6 ตุลาคม หมายความว่าในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีมาเล็งลัคนาในช่วงเดือนมกราคม และก็เดือนเมษายนถึงตุลาคม เป็นช่วงที่ได้หุ้นส่วนที่ดี มีโอกาสได้ความรักที่ดี ได้คนที่เป็นพ่อพระใจดีมาเป็นแฟน หรือใครที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ฐานะความเป็นอยู่มีโอกาสดีขึ้น หรือแฟนได้โอกาสได้ตำแหน่งอะไรใหม่ๆเพิ่มมาในชีวิต ในช่วงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 13 เมษายน และก็อีกช่วงหลังวันที่ 6 ตุลาคมเป็นต้นไป เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ภพมรณะ แปลว่าการเปลี่ยนแปลง มีโอกาสที่จะเปลี่ยนผู้หลักผู้ใหญ่ บางคนเปลี่ยนเจ้านาย หรือช่วงนั้นถ้าใครอยู่ในช่วงการเรียนการศึกษาต้องวางแผนดีๆนะคะ มันเป็นช่วงมีปัญหาติดขัดนิดหน่อย ภาพรวมในเรื่องของงาน ดาวเสาร์ยกย้ายออกจากราศีพิจิก ซึ่งเป็นเดือนมรณะไปแล้ว ตั้งแต่นี้ไปยาวๆจนถึงปีหน้า ราศีเมษมีโอกาสได้ทำงานที่ถูกใจ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้ หรืองานที่เป็นเรื่องของการช่วยเหลือ แก้ปัญหา การเปลี่ยนแปลงเป็นช่วงงานที่ดี ปีนี้ดาวอังคารโคจรอยู่ยาวในราศีมังกร ส่งผลให้ราศีเมษทางโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่าเป็นปัสสาวะเกณฑ์ เป็นเกณฑ์ที่ดีของราศีประเภทสัตว์สี่เท้า มีโอกาสพัฒนาตัวเองขึ้นเยอะ เช่น ได้เรียนรู้ ได้เข้าสังคมดีๆ ได้พัฒนาเรื่องของการทำงาน ทำงานที่มีความรับผิดชอบสูงขึ้น ตำแหน่งหน้าที่การงานขยับขยายดีขึ้น ใครที่ทำธุรกิจมีโอกาสได้ทำธุรกิจที่มันขยายตัวแตกตัวออกไปมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 6 พฤศจิกายน เป็นช่วงของการพัฒนาเรื่องงานเป็นอย่างมาก เรื่องเสียก็คือมีโอกาสซ่อมบ้านซ่อมรถ ซื้อของเกี่ยวกับเทคโนโลยี อุปกรณ์เทคโนโลยีเพิ่มขึ้น เรื่องของสุขภาพต้องระมัดระวัง ในช่วงเดือนเมษายนมีโอกาสเจ็บป่วยบ้างเล็กน้อย อาจจะเป็นเพราะการทำงานหนักก็ได้ โดยเฉพาะในเรื่องของความเครียด ความกังวลต่างๆ ชาวราศีเมษจะต้องทิ้งความเครียดเรื่องหนักใจในเรื่องงานทิ้งออกไปบ้าง คนเราจะเดินไปข้างหน้าก็ต้องทิ้งบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ข้างหลังบ้าง ทิ้งความเครียด ทิ้งความทุกข์ ทิ้งความผิดหวังเรื่องงานออกไป ชาวราศีเมษในปีนี้ให้บูชาท้าวเวสสุวรรณ เน้นการเรียกทรัพย์นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของทั้ง 4 ราศีที่ควรหาสิ่งบูชามาเรียกทรัพย์ในปีนี้กันนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ